ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พิมรี่พาย เปิดตัวแฟนครั้งแรก เจอกันครั้งแรก หลังจีบมาสองปี น้ำตาคลอ พิมรี่พาย เปิดตัวแฟนครั้งแรก หลังจีบมาสองปี ทัชรักพิมนะ เรียกได้ว่าใครที่ติดตามไลฟ์สดของพิมรี่พาย จะเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับรายหนึ่งของพิมรี่พาย โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นามว่าชายทัศน์ศรีกล่อม โดยชายคนนี้จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าทัชรักพิมนะ และแสดงความเป็นห่วงเป็นใยถึงพิมรี่พายเสมอ ล่าสุด TikTok ของพิมรี่พาย ชื่อว่า แอทพิมรี่พาย TikTok ได้ลงคลิปความประทับใจที่ได้เจอคุณทัชตัวเป็นๆ ในคลิปนั้นพิมรี่พายก็ได้พูดคุยและแซวเล่นตามสไตล์ของเธอ ตัดภาพไปที่คุณทัชดูเขินและนิ่ง เพราะอาจจะประหม่าเล็กๆ สุดท้ายพิมรี่พายพูดว่ามากอดหน่อย หลังจากสวมกอดเท่านั้นแหละ คุณทัชน้ำตาคลอ ด้วยจิตใจของแฟนคลับที่ติดตามมานาน พร้อมคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ให้พิมรี่พาย โดยได้กล่าวทิ้งท้ายคลิปว่า เห็นเขาครั้งแรก ตอนไลฟ์สด กลัวเขามีแฟนแล้ว เราก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เรื่อยๆ สรุปแล้วเขาไม่มีแฟน ดวงจะมาเจอกันได้ยังไง ไม่เข้าใจ สองปีกว่าๆที่คอมเมนต์มา แต่ผมไม่เคยเอฟของเลย และสุดท้ายพิมรี่พายก็พูดถึงคุณทัชว่า เขาน่ารักนะ เขาเหมือนพ่อหนู เรียกว่าความประทับใจนี้ เป็นการเติมเต็มความฝันของคุณทัชที่จะได้เจอพิมรี่พายตัวเป็นๆสักครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ